สวัสดีครับเพื่อนๆพบผมอีกครั้งนะครับโก๋ช่างกลนะฮะแล้วก็ยังอยู่กับพวกผมฟ้าใสอาริซ่าตาท่าและครอบครัวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่หัวหิน แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อยากจะแนะนำร้านอาหารอร่อยๆทำเลดีๆนะฮะ ในโอกาส ช่วงนี้นะฮะปกติร้านนี้จะเป็นร้านที่คนค่อนข้างจะแน่นนะฮะแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เรามีติดสถานการณ์โควิดนะฮะก็การ โควิดนะฮะ19ก็เป็นการเว้นระยะทางสังคมทำให้ร้านอาหารโดยทั่วไปก็อาจจะปรับลดจำนวนคนลงตามปกตินะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยเด็กๆอยู่ที่ร้านชาวเลนะครับในอำเภอหัวหินนะจังหวัดประจวบนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งร้านดังนะฮะซึ่งเป็นจุด check in checkpoint ของหลายๆช่องนะฮะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวถ้ามาหัวหินก็ส่วนใหญ่จะมีรีวิวแล้วก็แนะนำที่นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติร้านอาหารนั้นเป็นไงก็เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆดูทัศนียภาพโดยรอบๆนะฮะว่าร้านนี้ทำเลที่ตั้งและสถานที่บริเวณร้านนั้นเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกัน แล้วมาหัวหินเที่ยวนี้เป็นไงบ้างครับอาริซ่า
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วฟ้าใสล่ะคะ นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราอยู่หัวหินนะฮะก็จะได้รับบรรยากาศ แล้วก็กลิ่นอายแบบวินเทจนะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเมื่อก่อนพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในสมัยรัชกาลที่10นั้นท่านพักอาศัยอยู่ที่นี่นะฮะเพราะนั้นที่หัวหินก็จะเป็นกลิ่นอายแบบวินเทจคลาสสิกไทย ในยุคร.5อะไรเนี่ยก็จะประมาณได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ feel ประมาณนั้น แล้วสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอหัวหินก็แนะนำว่าที่กรมไปรษณีย์หัวหินนะฮะหรือว่าเป็น สถานีรถไฟหัวหินนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint นะฮะที่เพื่อนๆที่มาหัวหินควรจะไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศนะฮะ แล้วก็ วันมฤทัยวันก็อยู่ใกล้ๆกันเช่นกันนะฮะส่วนชายหาดโดยทั่วไปนั้นก็รู้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวรออาหารออกมาแล้วเราจะเก็บภาพอาหารสวยๆดูว่า เป็นยังไงพร้อมกับให้ฟ้าใสตาต้าลิซ่า test แล้วก็บอกเพื่อนๆชาวแฟน YouTube Channel ของเราในช่องว่าชอบไม่ชอบร้านอาหารนี้อย่างไรใช่ไหมครับเด็กๆนั้นก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ตาต้านิดนึงครับ ตาต้าครับ เดี๋ยวนะฮะ แฟนเพจหลายคนอาจจะเรียกร้องตาต้าอยู่ตอนสวัสดีครับตาต้า เป็นไงมาครับมาหัวหินเที่ยวนี้
สนุกมากเลย
เล่นน้ำทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอยากเล่นน้ำอีกเลยครับ
โอเคนั้นก็เดี๋ยวเรามาลองดูอาหารของวันนี้กัน เริ่มด้วย นี่ก็เป็น
หอย
หอยนะฮะ หอยตลับผัดหัวละพานะฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้
เพราะอันนี้อะครับ
แล้วก็เรามาดูอันที่สองก็หอยนะฮะสำหรับเด็กเพื่อที่ว่าให้เด็กๆทานได้อ้อหอยลายผัดน้ำมันหอย นะฮะ คือเราไม่มีสคริปต์นะฮะเราไงตามนั้นแล้วก็นี่เป็นจานเด็ดเลยของครอบครัวเรา คือกั้งนะฮะ
กั้งคืออะไรครับ
กั้งทอดกระเทียม แล้วพอใส่หนูรู้จักกั้งใช่ไหมคะ
มันเหมือนกุ้งแต่มันอร่อย
ที่ฟ้าเราทรงวินเทจมากเลยอะใส่แว่น
ฟ้าสวยมากเลยค่ะ
พี่ฟ้าสวยอยู่แล้วเป็นไฮไลท์ของช่องเราเลย
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าคุณแม่แดงเป็นไงบ้างคะวันนี้ สนุกนะคะแล้วขอสัมภาษณ์ป้าฝันค่ะป้าฝันเป็นไงบ้างคะสวัสดีทักทายแฟนเพจ นะฮะมารยาทงามมากนะครับครอบครัวเราแต่ละคน นะครับแล้วก็มาดูนี่คือคาโบนาร่าที่ตาต้าสั่ง แล้วนี่คือต้มยำปลาเก๋าน้ำจืดนะฮะน้ำไม่ใช่น้ำข้น โอเค น้ำใส พอดีอย่างที่รู้กันอยู่นะครับโกช่างกลไปอยู่ต่างประเทศนานก็ปกติก็จะประมาณนี้นะฮะ เลยลืมภาษาไทยไปนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เหมือนกันครับได้ภาษาอินเดีย
ต้มยำน้ำตก
ขอดูคนนี้หน่อยครับ สำหรับแฟนเพจที่ติดตามช่องผมมาจะรู้ว่าอาริซ่าเมื่อก่อนนั้นผมยาวนะฮะเราได้รับแรงบันดาลใจจากดาราในยุค 90 ที่ผมชื่นชอบนะฮะพี่สี่เหลี่ยมนะครับเมื่อก่อนตัดผมทรงนี้ก็เลยถ่ายทอดมาให้ลูกสาวตัวเองนะฮะ สวยคลาสสิกนะฮะ สวยไหม ถ้าเป็นของผู้ชายจะน่ารักมากแต่ผู้หญิงก็สวยนะเด็กคนนี้เนี่ย มีคนทักเรื่องน้ำแตงโมนะฮะขอรีวิวน้ำแตงโมหน่อยนะครับ โอเคบรรยากาศน้ำแตงโมสวย โอเคตอนนี้เด็กๆเริ่มได้
กินได้ค่ะ
เราจะขอเก็บภาพบรรยากาศตอนเทสอาหารนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง กินน้ำแตงโมแล้วชื่นใจไหมครับตาต้า
ชื่นใจครับเย็นๆหวานหวานเหมือนแตงโมจริงเลยครับ
อ่ะอาริซ่าลองน้ำส้มหน่อยค่ะมะนาว ลอง อ้าวชิบหายไม่ใช่น้ำมะนาวขอโทษน้ำส้มเอ้ย มันคือลูกอะไรวะเนี่ย
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวนะครับ
น้ำมะนาวปั่น
น้ำมะนาวปั่น <laughs> โอเค น้ำมะนาวปั่นโอเคไหมคะอลิซ่า
หนูชอบน้ำมะนาวเพราะหนูชอบของเปรี้ยวๆค่ะ
ก็หนูเป็นสไตล์สาวเปรี้ยวก็อย่างนี้แหละเปรี้ยวจี๊ด
ตามของพี่ฟ้ามั่งครับ
สวยอะ
น้ำเปล่าค่ะ
พี่ฟ้าค่ะแนะนำรีวิวน้ำเปล่าหน่อยค่ะน้ำเปล่าร้านนี้เป็นไง ไหนลองกินน้ำชาลองชิมน้ำเปล่าให้แฟนเพจดูสิคะ น้ำเปล่ารสชาติเหมือนกรุงเทพไหม
น้ำเปล่ารสชาติเหมือนกับน้ำเปล่า
โอเค นะฮะก็แนะนำนิดนึงนะฮะน้องฟ้านี่อยู่ที่โรงเรียนอินเตอร์นะฮะก็ไม่ค่อย จะสัมผัสชีวิตไทยๆเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ
ชอบสปาเกตตี้เลยค่ะ
อะไร
โอ้โหคาโบวาน่ามีเชอร์รี่อยู่ข้างใน
ผมไม่เคยกินกั้ง
รู้ไหมตาต้าครับกั้งนี่เป็นอาหารตอนสมัยมันมีชีวิตอยู่มันอาศัยอยู่ที่ไหน
ทะเล
ทะเล
ทะเลใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็ไปกระโดดเก็บไว้ตรงนี้เลยครับ
เขาเก็บมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับขอให้ดูบรรยากาศร้านข้างๆนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชาวเลบรรยากาศข้างๆก็จะประมาณนี้นะฮะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่นี่
สวยนะ แสงทุกอย่างโอเคเลยนั้นเรามาดูด้านนี้มั่ง
ที่โรงแรมเราก็โอเคเหมือนกันค่ะ
ใช่โรงแรมก็สวยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในโอกาสต่อไปนะครับเพื่อนๆแฟนเพจที่ทำร้านอาหารหรือโรงแรมอยากให้เรารีวิวแล้วก็ให้ส่วนลดเรานิดหน่อยเราก็จะไปรีวิวให้นะครับพร้อมเข้าพักนะครับ ก็แนะนำนิดนึงแฟนเพจตอนนี้ของอุดมสุขมีแฟนเพจอยู่ 278,000 คนนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรากำลังบูม YouTube Channel ซึ่งคาดว่าใน YouTube Channel ก็น่าจะมีผู้ติดตามไวๆนี้ เท่าๆกับแฟนเพจของเราใช่ไหมครับเด็กๆ
กดให้ถึง1 ล้านไลค์เลยค่ะ
โอเคถ้าเมื่อไหร่ได้1 ล้านไลค์แล้วเราจะทำอะไรแจกดีครับตาต้า
ทำเสื้อ
จะทำเสื้อนะครับ
ช่างกลเชมเบ้ของช่างกลวรรณพลครับ
โอ้โหนี่มันตาต้าลูกโกช่างกลจริงนะครับรู้ด้วยนะ ตาต้าลูกบูน้อย
กับอาริซาลูกบุญเยอะ
<laughs> โอเคทานอาหารกันครับแล้วเดี๋ยวเราดูว่าอาหารเป็นยังไงวันนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูสั่ง
แล้วเดี๋ยวตอนก่อนกลับเราจะมาสอบถามน้องๆอีกทีหนึ่งว่ารสชาติอาหาร
ครับ
ที่นี่แต่ละอย่างนั้นเป็นยังไง
เป็นยังไงค่ะ
ใช่อาทานกันให้อร่อยครับ
หนูว่ามันต้องอร่อยอยู่แล้วเลยค่ะ
ร้านนี้เด็ดแน่นอนครับ
อันนี้ใส่ชีสให้เราอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องไปเติมชีสเองเพราะว่ามันใส่ชีสให้เราอยู่แล้วค่ะ
ภาพสวยนะครับเนาะ เห็นไหม ปรับที่ตรง
เอาอันนี้ไปเลยค่ะหนูไม่ชอบ
กดอะไร
ถ้าหนูจะถ่ายหนูใช้ปรับที่นิ้ว
ทำไมมันยากจัง
นะ
ให้เราทานคะ
ฮัลโหลฟ้า
หนูฟาดจานทั้งนี้ไปหมดเลย
เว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 
ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บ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 นึงไอ้คุมมันไม่ได้ โอ้มัน no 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 no
พี่ฟ้า บอกว่าผมน่ารักหน่อยสิ
ช้อนตักข้างบน
ยิ้ม
ไม่ต้องบอกให้ผมน่ารักก่อน
ไปหายูกินอยู่นะ
พี่ฟ้าเอาไหมคาโบมาน่า
yes
ที่เหลือเดี๋ยวพ่อเก็บเอง
หนูค่ะ
จะขโมยส้มให้ลูกสาวคนโตแล้วเรา
ซื้อ
น้องแดงเก็บบรรยากาศภาพผมอีกนิดนึงก่อนจะกินเพราะว่าพอเวลากูกินแล้วเดี๋ยวตัวกูจะขยายแล้วมันจะออกมาไม่ดีในกล้อง
ตัวจะขยายแล้วค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเป็นคนที่จะกินโลกนี้ค่ะ
อลิซ่าลงหลุด
ปูนะครับปูม้าก็จะส่งน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวขอ ทำไมมันแหงนไปล่ะ
แรงตั้งมันก็จะตั้งพอดีได้เลยครับ
มันไม่พอดีแล้วตอนเนี้ย
ตรงนี้ไม่ซีเรียสเลยตั้งเห็นนะแล้วก็กลับที่แผ่นแดน ใช้จอยขยับทุกอย่าง จะดูอะไรใช้จอยอย่างเดียว
แล้วมันแหงนเกินไป please ผมเอาไปตัดเอานะเมื่อกี้มันมา
ก็แนะนำแฟนเพจถ้าเวลามาเที่ยวเป็นไม่ได้ก็พยายามลดละเลิกแอลกอฮอล์นะฮะแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ เพื่อจะได้สุขภาพที่ดีนะฮะ
อย่างนี้แหละคุณค่าที่ดี
เป็นไงบ้าง
คือปากพี่ผมเสียงก็
ช่วยรีวิวปากพี่ฟ้าหน่อยนะคะ นี่รสชาติของกินคาโบนาร่าอร่อยอร่อยก็ต้องเปื้อนๆอย่างนี้แหละ
อืม
น่ารักไม่เหมือนใคร
อ่ะคุณฝันเป็นนางแผ่นก้อนตรงนั้นแล้วหมุนมา
มันจะหมุนแล้วนะ
ตรงกลาง แค่ตั้งนะก็ทำจอยไว้ครับ
กินข้าวเหมือนกับ
ใช้จอยบังคับ ดูหน้าปัดอย่างเดียว นะพอใส่มองกล้องตาต้าอลิซ่ามองกล้องแป๊บนึง พี่ฝันปรับที่จอยดูหน้ากล้องมาปรับที่จอยไว้
ไอ้ ขอจะกินข้าวของหิว
โอเคใช่ไหม โอเค ปิดกล้องได้
ปิดยังไงปิดไม่เป็น
ก็กดสีแดงไง กดสีแดงที่กล้องอ่ะกล้องไม่กดข้างหลังอ่ะเวลาเปิดปิดกดข้างหลังไง กดแดงอีกแดงหนึ่งมันก็จะปิด ก็ใส่รอหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างครับวันนี้พ่อใส่ สัมภาษณ์น้องฟ้าแทน
มา
ข้ามถนนดีๆนะลูกรอด้วยนะ ตอนนี้เราก็เลิกกันกลับมาก็ประมาณ ก็ใส่รอรถ4 ทุ่ม ก็ใส่รอร้านก็ปิดพอดีช่วงนี้ ร้านชาวเล
สบาย
โอเคไหมครับวันนี้เด็กๆ
แต่ว่าร้อนอยากรู้จัก
บ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อมาสวัสดีครับ